乱世に切り裂く花の座を香る命咲かせよ不滅の魂。東西南北熱帯に片っ端から熱帯打ち、ただあまたの空にいたかった見せたかった花の舞。
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกสบายผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้านพ่อมด Clever Pay มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูก เติมไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.cleverpaygame.com แถมยังเติมแสนง่ายเพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้น และโปรโมชั่นมากมายอีกเพียบ พิเศษหากมาจากช่องเราเพียงใส่โค้ด MOMO จะได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีก อย่าลืม ไปให้คุ้ม ไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่เกม Black Clover Mobile นะครับผมวันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของประกาศใหญ่นะฮะเกี่ยวกับการอัปเดตวันที่ 30 มกราคมที่เรารอคอยนะครับผมการอัปเดตจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะอย่างแรกนะฮะก็จะมีในส่วนของการแจ้งระยะเวลาปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะผมทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะฮะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะเวลาไทยเนาะแล้วก็มีอาจจะมี late นิดหน่อยอาจจะมีเลื่อนนะครับผมถ้าเกิดมันไม่เสร็จเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการแจกเพชรทั้งหมด 220 Black Crystal นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเนื้อเรื่องบท 10 นะครับผมเป็นบทสุดท้ายของเนื้อเรื่องแม่มดนั่นเองเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมอันนี้มันไม่มีรูปเนาะ ก็เป็นการเพิ่ม quest เนื้อเรื่องเข้ามาแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มด่านค่าความสัมพันธ์ด่านเพชรอีกแล้วนะฮะด่านค่าความสัมพันธ์ของ world ที่ 7 นะฮะแล้วก็เราก็จะสามารถสำรวจ 100% ของ world ที่ 7 ได้แล้วนั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่ที่จะมานะฮะเป็นนักเวทระดับพิเศษนะฮะนั่นก็คือตัวเจเลโอเมลนานั่นเองนะฮะใช้ตัวระดับพิเศษเหมือนตัวแบ็กแอสตาเลยนั่นเองนะครับผมจะมาถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับผมตู้ออกตอน 7:59 น.นะครับผมซึ่งนะครับผมตู้นี้อยู่แค่ประมาณ 16 วันนะฮะไม่ถึง 20 วันเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นกิจกรรมใหม่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมบิงโกนะฮะแล้วก็จะมี login ของเจเลโอเมลนานะฮะก็ login อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของแจกตั๋ว ให้สุ่มนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ login โบนัสตรุษจีนนะครับผมแล้วก็กิจกรรมปีใหม่ที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ login วาเลนไทน์นะแล้วก็ท้าทายจำกัดบอสโลกโกเรมน้ำแข็งนั่นเองนะฮะก็คือจะแจกพวกหินดีออฟนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของท้าทายจำกัดซีซั่นที่ 9 นะฮะเป็นหอคอย 5 ชั้นอีกแล้วนะฮะก็ 2,000 เพชรหน่อๆเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของบอสกิลนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของกิล arena นะฮะเข้ามาอีกรอบแล้วนะฮะก็กิจกรรมแจกดีออฟประดับดีๆนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวร้านค้านะฮะซีซั่นที่ 9 นะฮะก็คือซีซั่นที่ 9 ของ arena นั่นเองเนาะแล้วก็เปิดตัว Battle Pass ซีซั่นที่ 9 ก็คือแจกเป็นในส่วนของ เพจ skill อเนกประสงค์อีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วก็มีชุด costume ใหม่นะฮะเข้ามาด้วยที่เขาส์นั่นเองนะฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ใหม่อัปเดตเข้ามาทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมส่วนวิธีการได้รับนะฮะก็ชิ้นแรกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการผลิตเท่านั้นนะฮะก็คือสามารถผลิตได้อย่างเดียวเนาะในส่วนของชิ้นแรกเอฟเฟกต์เซตบอกว่า เมื่อเลือดมี 90% หรือมากกว่านะจะลดความเสียหายที่ได้รับลง 20% เหมาะกับสาย support สายแท้งอะไรมากๆนะฮะแล้วก็4ชิ้นนะฮะก็เมื่อใช้ทักษะพิเศษนะฮะหรือ Ultimate Skill นะจะทำการเพิ่ม damage อีก 45% เลยนะฮะเรียกว่าโคตรแรงนะฮะในส่วนนี้ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะฮะสามารถ drop ได้จากดันอาวุธสีแดงนะฮะเป็นเซตตัวตลกนะฮะในส่วนของเซตตัวตลกนี้นะฮะเมื่อเราทำการใช้ทักษะที่1นะฮะจะมีในส่วนของการ โยนนะฮะโยน debuff ลดความเสียหายให้กับศัตรูเป็นระยะเวลา1 turn นะฮะสามารถ เก็บ stack ได้ทั้งหมด1 stack นะครับผมก็คือศัตรูจะตีเราเบาลงนะฮะเท่าที่ดูแล้ว แล้วก็พอ4ชิ้นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการใช้ทักษะพิเศษนะฮะก็คือจะโยนให้2 turn นะฮะแล้วก็จะลดไปที่ทั้งหมด 35% เลยสามารถเก็บได้1 stack เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นเซตกรรไกรอันนี้เซตนี้น่าสนใจมากนะฮะก็คือเมื่อเริ่ม turn นะฮะมีโอกาส 35% ทำการเพิ่ม SP 1 แต้มนะครับผมเมื่อใส่2ชิ้นพอใส่4ชิ้นนะครับผมเมื่อเริ่ม turn จะการันตีเพิ่ม SP 1 แต้มนะฮะหรือก็คือถ้าเกิดใส่4ชิ้นมีโอกาสได้ SP สูงสุดถึง2แต้มกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นชิ้นที่ใส่แล้วนะฮะเราจะมีโอกาสทั้งหมด 35% นะฮะที่จะทำการเพิ่ม SP ทั้งหมด2แต้มตอนเริ่ม turn ไปแล้วเราใส่4ชิ้นนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียนะครับก็คือเป็นดาบสองคมนะครับ เวลาเพื่อนๆใส่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมจะมีในส่วนของตัวโอกาส 15% นะที่ตัวเองเนี่ยจะได้รับ debuff เพิ่มระยะเวลา cooldown 1 turn ให้กับ skill ที่2นั่นเองนะฮะก็คิดซะว่าเป็นดาบ2คมนะฮะแต่ว่าโอกาส 15% นะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้าย drop ในดันสีเขียวนะฮะก็เป็นชิ้นส่วนเหมือน นักรบหิมะอะไรสักอย่างนะฮะก็คือคร่าวๆก็คือ เลือดเหลือต่ำกว่า 40 ลดความเสียหายนะฮะแล้วก็โดนโจมตีก็มีโอกาสเพิ่มในส่วนของตัว เสริมแกร่งนะฮะแล้วก็ลดความเสียหายไปอีกนะครับในส่วนนี้ แล้วก็จะมี แค่นี้แหละนะฮะแล้วก็ไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวแป๊บนะขออนุญาตแปลนะครับ อ๋อสามารถเก็บได้สูงสุด3 stack นั่นเองนะฮะเราเรียกว่าเซตนี้เซตถึกนะฮะนี่คือเซตถึกนะครับผมน่าสนใจเซตนี้น่าสนใจเดี๋ยวลองไปจัดดูนะครับผม เรียกว่าเป็นเซตถึกได้นะครับผมน่าสนน่าสนน่าสน แล้วก็จะมีในส่วนของการขายแพ็กเกจใหม่นะครับผมก็คือวันที่ 30 มกราเนี่ยคือจะมีแนะนำไอเทมแพ็กเกจใหม่และ Battle Card Premium ซีซั่นที่ 9 นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าตั๋วสุ่มของตัวเจเรโอเวโอนาแล้วก็เพจ skill นั่นเองเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นสินค้าสนับสนุนเรื่องในส่วนของการปั้นตัวละครนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมการต่ออายุประตูภพพานะฮะที่ถูกระงับชั่วคราวได้กลับมาอีกครั้งนะฮะแต่ว่ารูปแบบจะต่างออกไปนะครับผมโดยประตูภพพาเนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกตัวละครปัจจุบันได้แล้วนะฮะเราสามารถเลือกทำได้เฉพาะตัวละครซีซั่นเก่าๆทั้งนั้นนะครับผม โดยจะสามารถเลือกได้ซีซั่นที่1สู่ซีซั่นที่6นะฮะหน้าตาก็เลือกเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนตัว quest เนาะก็จะมีปุ่ม reset อยู่ข้างล่างแล้วก็ quest จะมีสะสมได้รับของรางวัลเพิ่มเนาะ นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมก็คือเวลาเข้าซีซั่นที่10นะฮะตัวละครซีซั่นที่8อย่างยามีและลักก็จะถูกเพิ่มในนี้ด้วยนั่นเองก็คือจะเป็นกิจกรรมรายเดือนนะครับผมเรียกว่าเป็นกิจกรรมรายเดือนน่าจะไม่ต้องใช้กุญแจเปิดแล้วแต่ว่าสามารถทำได้แค่เดือนละครั้งเท่านั้นก็คือเป็นกิจกรรมรายเดือนไปเลยนะฮะเท่าที่ดูแล้วเนาะก็กลายเป็นว่าตัวละครใหม่ๆก็ต้องรอเข้าประตูพบพาแล้วค่อยทำ quest เอาอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เซ็งๆสำหรับสายฟรีเนาะแต่ว่าสำหรับผมถือว่าโอเคนะเราไม่ต้องวุ่นวายกับกุญแจแล้วไงคือมันเป็นเดือนเป็นเดือนไปเลยไงขอแค่เราทำ quest ได้ทันก็พอเนาะประมาณนั้น นะฮะแล้วก็จะมีรายละเอียดนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มีการแจ้งในส่วนเวลาเราจะรีนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะก็ระมัดระวังในส่วน ระมัดระวังในส่วนของตัวระยะเวลาที่เหลือด้วยนะฮะกลัวไม่ทันเนาะก็คำนวณดีๆนะถ้าเกิดใครจะรีนะย้ำเลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเปลี่ยนด้วยนะฮะก็คือปกติคือ quest รายเดือนนะฮะ quest รายเดือนเราจะแจกตอนแรกคือจะมีกุญแจกับตัวกล่องเลือกซีซั่นใช่ไหมปัจจุบันเป็นกล่องเลือกซีซั่นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวการ์ดปลดอเนกประสงค์นั่นเองเท่ากับว่ารายเดือนเราจะได้ตัวชิ้นส่วนอเนกประสงค์1แล้วก็ปลดการ์ด1ปลดตัว1ปลดการ์ด1โอ้ถือว่าดีนะไอ้ปรับตรงเนี้ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมอันนี้ค่อนข้างดีเลยผมโอเคผมชอบการ์ดผมจะได้ต่างๆไงนะครับ แล้วก็เพิ่ม ฟังก์ชันระยะเวลาการเคลียร์ด่านนะฮะพวกด่าน dungeon ท้าทายนั่นเองเนาะก็อันนี้ถือว่าดีเอามาทำ challenge นะว่าเราสามารถเคลียร์ด่านนี้ได้ระยะเวลาเท่าไหร่นั่นเองเนาะ นะครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นกิจกรรมไม่ใช่เป็นกิจกรรมเป็นการอัปเดตต่อไปเป็นการอัปเดตที่เขาแจ้งในตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วนะฮะก็คือเป็นการอัปเดตร้านค้าของ Worm ต่างๆนั่นเองนะฮะก็สามารถคลิกแล้วก็เลือกเข้าด้านนี้ได้เลยนะฮะก็คือไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเมืองแล้วสามารถจิ้มแล้วก็เข้าได้เลยนั่นเองเนาะซื้อข้างนอกได้เลยแล้วก็จะมีถูกการเพิ่มสัญลักษณ์ตามซีซั่นนะฮะให้กับตัวละครชิ้นส่วนนั่นเองเนาะและก็จะมีในส่วนของการ skip นะเรียกว่า skip ตัวละคร SR ระดับ R นู่นนี่นั่นนะฮะเวลาเราเปิดตั๋วในกระเป๋านะฮะไม่ต้องเสียเวลาดูฉากแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อไปเพิ่มปุ่มทั้งหมดนะฮะสำหรับการ login สะสมเวลาแล้วก็พวก quest รายวันฮะนี่เหมือนเซิร์ฟไทยเลยเนาะแล้วก็ต่อไปก็แยก <laughs> ไม่ใช่แยกต่อไปก็ แยก โอเค <laughs> แยกละโอเคต่อไปก็แยกต่อไปก็แยกต่อไปก็แยกนะผมแยกในส่วนของ Black Crystal ฟรีแล้วก็ Black Crystal เติมนะครับผมเร็วไปไปกินเร็วไปโอเคจะประมาณนี้นะฮะก็ต่อไปก็จะมีในส่วนของตัวแยกไอ้นี้ด้วยนะครับปรับปรุงจำนวนในส่วนของตัวคริสตัลกับคริสตัล fragment เนี่ยนะผมที่แสดงหน้าจออยู่นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับปรุงร้านค้านะครับผมปรับปรุงร้านค้าโน่นนี่นั่นนะครับผมเกี่ยวกับเหรียญโบนัสอะไรต่างๆนานาเท่าที่ดูคือตั้งแต่ซีซั่น9เป็นต้นไปนะ ตั้งแต่ซีซั่น9เป็นต้นไปนะก็คือไอเหรียญโบนัสของซีซั่น9เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตู้ของเจเรลเมลนาแล้วก็ตัวของตู้ซีซั่น9เนี่ยคือเขาจะทำการรีเหรียญให้เลยไม่ต้องรอตู้ออกก็คือเราจะได้รับการรีเหรียญทุกๆกลางเดือน ประมาณนั้นคือเราจะได้รับรีเหรียญทุกๆกลางเดือนช่วงกลางฤดูกาลนั่นเองนะฮะก็คือ เขาจะพยายามเอาแบบคำนวณแบบตู้ให้มันแบบไม่ชนกับกลางเดือนนะให้ตู้มันแบบอย่างเจเลโอเมลนาหมดกลางเดือนพอดีอย่างเงี้ยเหรียญก็จะรีเข้าแล้วก็ตัวหลังจากเจมาก็จะเป็นตู้ซีซั่นที่9ไหมพอซีซั่นที่9มาปั๊บนะครับผมซีซั่นที่9ก็ไปรอรับเหรียญอีกทีตอนวันที่15มีนาอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อไปอันนี้น่าสนใจนะฮะคือเปลี่ยนร้านค้าทั่วไปของตะเวนทั่วไปเนี่ยที่มันจะได้ตั๋วสุ่มกาชาตัวละคร SNR นะฮะแล้วก็เงินแสนแล้วก็หินบาบาบาต่างๆนานาที่เราต้องใช้ไอ้อะไรนะที่เขาเรียกว่า เหรียญพวกอเนกประสงค์อะไรต่างๆมาแลกนะฮะคือสามารถแลกเป็นในส่วนของกล่องเลือกตัวละครซีซั่นนะฮะแล้วก็ ในส่วนของตัวชิ้นส่วนนักเวทที่เป็น skill mate SSR โอ้โหแล้วก็ตั๋วก็ใช้1ใบอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะเราอาจจะปลดตัวละครซีซั่นได้เร็วยิ่งขึ้นโดยเอาเศษเกลือที่เราไม่ใช้นั่นเองเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ความคืบหน้าของ Limited Time Challenge นะฮะ จะเปลี่ยนในส่วนของตัว ปี4เหรอ Time Challenge อ๋อ คือเหมือนจะเปลี่ยนในส่วนของท้าทายจำกัดนะเป็นรีช่วง 10 โมงจนถึง 9:59 ของอีกวันก็คือไม่รีตี 4แล้ว อะไรประมาณนั้นนะฮะอะไรประมาณนั้นถ้าเกิดเวลาไทยก็คือเริ่ม 8 โมงก็คือกลายเป็นว่าด่านจะรีตอน 8 โมงเช้า ก็ต้องคำนวณเวลาลงให้ดีๆนะครับผมก็แสดงว่าวันที่ 30 เพื่อนๆต้องลง ดันท้าทายอะไรให้หมดก่อน 8 โมงเช้าปิดปรับปรุงนะไม่งั้นคือเสียฟรีไป1วันนะครับเสียฟรีไป1รอบ เท่าที่ดูน่าจะประมาณนี้นะคือจะได้รีฟรีไปเลยรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ อ่ะต่อไปสามารถดูออฟพิเศษนะฮะออฟที่5ได้จากการคลิกแล้วไม่ต้องทำการเข้าไปดูอุปกรณ์ให้เสียเวลาเนาะแล้วก็สามารถเช็คออฟในหน้าต่างๆได้เองปกติเราจะเช็คไม่ได้คลิกได้อย่างเดียวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือก็ผลิตภัณฑ์ step up นู่นนี่นั่นนะฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมในส่วนนี้ ที่เหลือก็เป็นการปรับปรุงร้านค้านิดๆหน่อยๆครับผมอย่างนี้ก็ปรับปรุงในส่วนของตัวแลกอุปกรณ์ arena นะฮะที่เราต้องแลกชิ้นละ 3,000 นะก็กลายเป็นว่าเขาเอากล่องมาขายเลย 2,000 แล้วก็สามารถเลือกได้เองนะอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็สามารถซื้อได้แบบไม่จำกัดด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวการ craft อุปกรณ์นะฮะก็คือจะปรับในส่วนของราคานะครับผมอัตราคงที่อยู่ที่ 500,000 ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเซตใหม่ 500,000 เซตเก่า 200,000 อะไรประมาณนั้นที่เหลือก็เป็นการปรับปรุงนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนี่ก็เป็นค่าชดเชยสำหรับการปิดปรับปรุงโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการอัปเดตก็สรุปคร่าวๆคืออัปเดตเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะของประตูพกพานะฮะในส่วนของประตูพกพาเนี่ย อาจจะแอบ fail นิดหน่อยนะครับผม หลายๆคนอาจจะแอบ fail นิดหน่อยว่าอนาคตเซิร์ฟไทยจะเป็นแบบนี้ไหมก็ผมว่าน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะฮะก็คือไม่สามารถทำตัวละครใหม่ได้นั่นเองครับก็คือต้องรอตัวละครเข้า โหมดนี้อย่างเดียวถึงจะสามารถเลือกได้ดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆทำใจไว้นิดนึงนะครับผมไว้นิดนึงก็ยังดีนะครับผมรอดูอีกทีว่าตัวเกมจะเป็นยังไงแต่ความจริงคือผมรับได้นะเพราะว่าพอตัวเกมทำระบบแบบนั้นมาคือมันทำให้ ผู้เล่น ไม่สุ่มกาชาก็ได้ไงคือดองนะฮะคือทำให้การตลาดมันพังแต่พอทำอย่างเงี้ย มึงอยากได้ตัวใหม่เร็วมึงก็ต้องสุ่มนะถ้ามึงไม่รีบมึงก็รอไปนะ2 เดือนก่อนจะเข้าตู้อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็สำหรับผมโอเคนะสำหรับผมโอเคแล้วก็เปลี่ยน รางวัลเป็น skill page ด้วย skill page อเนกประสงค์ซึ่งมันจะทำให้ผมเนี่ยสามารถกดการ์ดตัวละครหลายตัวได้ตันเร็วยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดชาร์ลอตเขียวการ์ดของตัววิลลี่การ์ดของตัวจูเลียตนะฮะหรือว่ายามิเขียวที่ผมกำลังปั้นอยู่ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไปเจอกันใหม่ครับผมโอเยสบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君とよ希望とよ。